สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิก ขอต้อนรับสู่ The Star 954 Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาชาวพิจิกในเดือนพฤษภาคมนะคะว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดกันบ้างนะคะ การงานการเงินความรักของคุณจะเป็นเช่นไร การอ่านดวงแบบนี้นะคะ เป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ต้องขอเน้นย้ำ นะคะ อาจจะมีตรงไม่ตรงนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านรับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัว เป็นดวงคุณเองแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล สามารถสแกน QR Code นะคะ แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้ได้เลย นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ด้วยพลังของไพ่ยิปซี ไพ่ขลังออราเคิล บารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศ บารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษี108 องค์ปู่ฤาษีนารอด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นภวะปัจจัย ข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาให้กับชาวราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคม 68 นี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบ มีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวราศีพิจิกด้วยค่ะ สาธุ สาธุ เราจะเริ่มที่ไพ่ขลังออราเคิลนะคะ ชาวราศีพิจิก ดวงชะตาของชาวราศีพิจิก เป็นอย่างไรคะ ชาวราศีพิจิก เราจะวางในรูปแบบทักษะนะคะ ชาวพิจิก ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไร ตัวตนของชาวพิจิกคุณได้ไพ่อะไร โอ้โห ชาวราศีพิจิกนะคะ คุณเป็นคนที่อยู่ในสายบุญนะ ชอบถือศีลนั่งสมาธิ สวดมนต์ปฏิบัติธรรมไหว้พระนะคะ ชอบ บริจาคทานทำบุญทำกุศล นะคะ เป็นคนที่มีดวงตาเห็นธรรม นะ ชาวราศีพิจิกนะคะ หรือว่าคุณเนี่ย ในช่วงนี้คุณอาจจะ เบนเข็มมา ในสายนี้นะคะหรือคุณเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะชาวพิจิกนะคะถือว่าเป็นอะไรที่เป็นเนื้อนาบุญของคุณนะคะคุณจะยิ่งมีดวงตาเห็นธรรมมากยิ่งขึ้นยิ่งคุณปฏิบัติมากยิ่งคุณฝึกฝนทำมากเท่าไหร่คุณก็ได้มากเท่านั้น นะคะเป็นการสะสมบุญของคุณตั้งแต่ เดี๋ยวนี้เลยทีเดียวนะคะซึ่งถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะเป็นการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของคุณนั่นเองนะคะชาวราศีพิจิกนะคะ ศีลสมาธิปัญญานะคะ ไพ่ใบต่อมาค่ะชาวราศีพิจิกในตำแหน่งบริวาร ลูกเต้าสามีภรรยา ลูกน้องลูกจ้างสังคมที่ล้อมรอบตัวตนคุณโอ้โห ปลดล็อก นะคะ ชาวราศีพิจิกคุณมีเกณฑ์ที่จะบริวารช่วยปลดล็อกชีวิตคุณ นะคะ ชาวราศีพิจิกมีโชคลาภจากบริวารให้โชคบริวารปลดล็อกชีวิตให้กับคุณ นะคะ มีโชคมีลาภจากบริวารให้โชคนะคะหมายเลขนำโชคคือ8558นะคะชาวราศีพิจิกนะคะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภ ปลดล็อกพลิกชีวิตจากบริวาร นะคะหรือในทางกลับกัน บริวารของคุณคุณพ่อคุณแม่คุณสามีหรือว่าภรรยาคุณมองว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่มาปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับครอบครัว นะ เขามีทุกวันนี้ได้เพราะคุณ นะคะ ได้เช่นเดียวกันนะคะชาวพิจิก นะคะคือเป็นอะไรที่แบบว่า พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ครอบครัวคุณบริวารคุณก็มองว่าคุณนี่แหละ น่าจะเป็นอะไรที่นำพาตัวเขาเองไปสู่ความสำเร็จความเจริญที่รออยู่ข้างหน้า นะคะในทางกลับกัน คุณก็สามารถที่จะ ให้บริวารของคุณเนี่ยเป็นแรงผลักดันเป็นแรงหนุนให้คุณเนี่ยปลดล็อกชีวิตของคุณได้เช่นเดียวกันนะคะชาวราศีพิจิกนะดวงดีนะคะโชคลาภมาจากบริวารให้โชคบริวารเป็นแรงหนุน เป็นแรงผลักดันให้กับคุณปลดล็อกชีวิต นะไม่ว่าจะเป็น บริวารนะคะ ลูกน้องคุณนะไปได้โปรเจกต์งานไปได้อะไรมานะคะได้อะไรใหม่ๆได้อะไรดีๆมานะคะทำให้บริษัทมีความเจริญก้าวหน้ามีชื่อเสียง มีเงินทองเข้าบริษัท นะคะเป็นลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่ง อายุความคิด ความรู้สึกนึกคิดของคุณสิ่งที่คุณคิดอยู่หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะสุขภาพร่างกาย ชาวราศีพิจิกอาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะเนี่ย คิดเยอะมากเกินไปทำงานโหลดมากจนเกินไป นะคะ ชาวพิจิก นะคะ อาจจะต้องพักผ่อนบ้าง หรือว่าคุณรู้สึกว่าร่างกายของคุณแบบมัน อ่อนระโหยโรยแรง ร่างกายของคุณมันแบบว่าอ่อนล้าได้นะ ชาวพิจิกนะคะ ร่างกายคุณอาจจะเหนื่อย ท้อ หมดเรี่ยวแรงนะคะ ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะ อาจจะเจ็บป่วยได้ ยิ่งไปเที่ยวมาอะไรมาอย่างเงี้ย นะคะ ไปเจอน้ำ ไปเจอแดด บางคนก็ทั้ง เปียกแล้วแห้ง แห้งแล้วเปียกอะไรอย่างเงี้ย ชาวราศีพิจิกอาจจะป่วยได้นะ หรือบางคนอาจจะต้องหยุดงานอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะเนี่ย เจ็บป่วยได้ นะคะ ชาวพิจิกต้องระวังนะคะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกาย นะคะ หรือว่าเรื่องของอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุสุขภาพร่างกาย หรือในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ ไม่คาดฝันอะไรอย่างเงี้ย มีรายจ่ายเกิดขึ้นมานะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งเดช นะคะ การงานนะ เดชเนี่ย อำนาจ วาสนาบารมีการงาน การเจริญ ความเจริญก้าวหน้า ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในเรื่องของงาน โอ้โห ได้ไพ่เครียด เนี่ย กอบกับไพ่ใบนี้เลย ชาวราศีพิจิกนะคะ ไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะ ความเครียด คุณอาจจะมีงานเข้ามาเยอะ งานอาจจะถาโถมมาเยอะมากในช่วงเดือนพฤษภา คุณอาจจะกำลังเครียดเรื่องงานนะ งานอาจจะมีงานให้เคลียร์ หรือมันมีปัญหาในเรื่องของการงานที่คุณจะต้องคิดแก้ไข ให้มันลุล่วงไปได้ด้วยดีสำเร็จ นะคะ การงานขึ้นตำแหน่งเครียดเลยนะ ชาว ราศีพิจิกในเดือนพฤษภานี้คุณอาจจะหนีไม่พ้นในเรื่องของความคิดความตึงเครียดในเรื่องของ สภาวะในเรื่องของการทำงาน อาจจะมีปัญหาเข้ามาที่จะต้องทำให้คุณแก้ไข นะคะ หรือทำให้คุณแบบคิดมาก งานอาจจะเยอะมาก หลายสิ่งหลายอย่างมันประดังประเดเข้ามานะคะ ทำให้ร่างกายคุณเหนื่อยล้าอ่อนแรงได้ด้วยนะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งสี เสน่ห์เมตตามหานิยมทรัพย์สินเงินทองโชคลาภ ชาวราศีพิจิกนะคะ คุณได้ไพ่แบบว่า <laughs> เฉยๆอ่ะ เหนื่อย คุณอาจจะเหนื่อยนะ คุณอาจจะเหนื่อย แล้วก็รู้สึกเย็นชามากๆ ไม่สนใจอะไร ช่วงนี้มีเรื่องให้ต้องแก้ไข มีเรื่องให้ต้องแบบว่า มีเรื่องให้ต้องแก้ไข มีเรื่องให้ต้องกังวลมากมาย คุณก็เลยไม่ค่อยจะใส่ใจในเรื่องของคนที่กำลังจะเข้ามานะคะ คนที่เข้ามาสนใจคุณหรือคนที่เข้ามาชอบคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณช่วงนี้คุณอาจจะเฉยๆ มีความรู้สึกเฉยๆ เย็นชา ไม่ค่อยใส่ใจอะไรกับใครนะคะ หรือว่าไม่ค่อยสนใจใครนั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะไม่ส่งสัญญาณตอบรับให้กับคนที่เข้ามาหาคุณพบเจอคุณก็ได้นะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกนิ่งๆนะ ไม่ค่อยอยากจะสนใจ เป็นเพราะว่าคุณอาจจะเครียดในเรื่องของการงานมากกว่า เลยทำให้เรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือคนที่จะเข้ามาสนใจคุณ คุณก็อาจจะไม่มี feedback ไม่มีสัญญาณตอบรับให้กับใครคนนั้นก็เป็นได้นะคะ รู้สึกเฉยๆ รู้สึกแบบด้านชา รู้สึกแบบว่าเหรอ ชอบเหรอ โอ้ไม่อะ ฉันกำลังเครียดอยู่ ฉันกำลังกังวลในเรื่องของงานการค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะคิดแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมูลละอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ชาวราศีพิจิกจริงๆแล้วคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ นะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ ไม่ว่าใดๆก็แล้วแต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่รอคอยชาวราศีพิจิกอยู่เสมอนะคะ หรือในจิตใจของคุณเนี่ยคิดว่ายังไงก็แล้วแต่คุณจะต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จให้ได้ announcement คือประกาศให้โลกรู้ว่าฉันก็เป็นหนึ่งในตองอูเช่นเดียวกันนะคะ บางคนบอกว่าแม่หมอพูดอะไรหนึ่งในตองอู <laughs> เป็นที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ เป็นที่หนึ่งฉันก็เจ๋งเหมือนกันน่ะนะคะ ฉันก็เป็นคนที่เก่งคนหนึ่งเช่นเดียวกันเนี่ย ชาวราศีพิจิกนะคะ ไพ่ใบนี้นะ announcement ก็คือความสำเร็จนั่นเองนะคะ รอคุณอยู่ ไพ่ใบต่อมาค่ะ ไพ่ในตำแหน่ง อุตสาหะ ความเพียรพยายามนะคะ ความมีวิริยะอุตสาหะ ความมี passion นะคะ ชาวราศีพิจิกคุณได้ไพ่อะไร โอ้โห คุณได้ไพ่ Forest นะคะ มีเรื่องราวอะไรดีๆ กำลังจะเกิดขึ้นให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ Forest เนี่ยนะคะ มีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกำเนิดเกิดใหม่ในเรื่องของงานนะคะ การได้งานนะ การมีคนรักดีๆเข้ามาในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ Forest นี่คือมันปริบานนะ คนที่เข้ามาเขาอาจจะแบบ แสดงความจริงใจหรือว่าเจตจำนงที่แท้จริงให้กับคุณเห็นคุณก็เลยตอบรับในช่วงปลายปลายเดือนก็ได้ นะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ในตำแหน่งต่อมานะคะในตำแหน่งมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนโอ้โห คุณได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณเลยนะชาว ราศีพิจิก นะชาวราศีพิจิกหลายๆคนอาจจะนับถือองค์ ท้าวเวสสุวรรณ นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะไม่ว่าคุณจะประสบปัญหาในเรื่องใดนะ ความเครียดในเรื่องของงานนะคะหรือว่าแม้แต่ สุขภาพร่างกายเหนื่อยอ่อนล้าในเรื่องของงานเครียดแต่สุดท้ายจะประสบความสำเร็จนะคะชาวราศีพิจิกองค์ท้าวเวสสุวรรณนี่คือ อำนาจวาสนาบารมีความยิ่งใหญ่ ทรัพย์สินเงินทองโชคลาภได้หมดเลยแต่จะได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่คอยสนับสนุนคุณนั่นเองนะคะหรือใดๆก็แล้วแต่ติดขัดปัญหาสิ่งใดไปขอพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณคุณจะสำเร็จยิ่งใหญ่นะคะ สามารถที่จะปลดเปลื้องในเรื่องของความทุกข์ ในเรื่องของความเครียดอะไรที่คุณติดขัดที่มีอยู่ให้หลุดพ้นได้ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะให้โชคกับชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะมีโชคมีลาภนะขอองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ในตำแหน่งสุดท้ายในตำแหน่งกาลกินี คนคอยอิจฉาริษยาขัดแข้งขัดขา นะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ ความอิจฉาริษยาเนี่ยนะคะไม่ใช่จากคนอื่นแล้วนะมันอยู่ที่ใจคุณเอง นะคะจิตใจคุณเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนถือศีลนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแต่จิตใจบางครั้งก็ ไปในฝ่ายที่แบบว่า ด้านมืดน่ะ นะคะบางครั้งก็แบบคิด ในเรื่องของสิ่งที่มันเลวร้ายผ่านมาในอดีตกลับไปคิดกลับไป ยึดติดน่ะ กลับไปคิดกลับไปยึดติดในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วหรือบางครั้งก็ไปคิด ในเรื่องของคนที่เคย ทำไม่ดีกับคุณเนี่ยเกิดจากความคิดของคุณล้วนๆเนี่ยเหนี่ยวรั้งเนี่ยเหนี่ยวรั้งมันเกิดขึ้นจากจิตใจเราเองทั้งนั้นเลย นะคะชาวราศีพิจิกนะ คุณต้องทำจิตใจให้ได้นะคะบางครั้งเนี่ยเสียใจเสียใจเสียได้แต่เราต้องมีการ เดินต้อง keep going อ่ะต้องเดินไปข้างหน้า นะคะต้อง move on เนี่ย นะคะอันนี้เกิดจากใจเราล้วนๆ นะคะชาวราศีพิจิกนะคะไม่มีใครทำอะไรเราเลยนอกจากจิตใจเราเอง นั่นแหละที่ทำร้ายตัวเราเองนะคะ เรามาดูไพ่ยิปซีกันบ้างค่ะชาวพิจิกนะคะ คุณจะได้โชคได้ลาภจากองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะชาวราศีพิจิกนะ ติดขัดปัญหาอะไรไปขอพรท่านนะคะ เรามาดูไพ่ ยิปซีกันบ้าง ชาวราศีพิจิก การงานการเงินความรักของคุณเป็นยังไง ตำแหน่งแรกนะคะ ชาวราศีพิจิกได้ไพ่อะไร อุ้ยเด็กถือเหรียญ Page Pentacle นะคะ ชาวพิจิกหลายๆคนเป็นลูกที่คุณพ่อคุณแม่รักมาก คุณพ่อคุณแม่คาดหวัง หรือตัวตนของคุณเป็นคนที่นำพาความเจริญมาสู่ครอบครัว นะคะ เป็นลูกที่ดีนะ หรือบางคนเป็นลูกคนเล็ก หรือบางคนเป็นลูกคนเดียวได้ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นอภิชาติบุตรมาเกิดในครอบครัว นะคะ เป็นลูกที่คุณพ่อคุณแม่รักมากนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เด็กถือเหรียญเนี่ย เด็กดีนะคะ เป็นคนดี ไพ่ใบต่อมา Four of Wands นะคะ การงานมีความมั่นคงในเรื่องของงานนะคะ มีการเริ่มต้นงานที่ดี หรือว่ามีการเริ่มต้นธุรกิจก็ได้นะคะ ชาวพิจิกนะ มีข่าวดีนะคะ ในเรื่องของความรักได้ อุ้ย Two of Cups พบเจอ ความรักที่ดีนะคะ มีคนมาเยียวยารักษาจิตใจคุณได้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ โอ้ The Lover มีเสน่ห์ นะ มีเสน่ห์ 10 ถ้วย นะคะ 10 ถ้วย 5 ไม้เท้า นะคะ มีความคิด มีความย้อนแย้งในตัวเองนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ความคิดของคุณน่ะ มันค่อนข้างที่จะบางครั้งมันจะเป็นอะไรที่ไม่ได้จัดลำดับนะคะ เป็นความคิดที่แบบว่า ขัดแย้งกันเองในความคิดของตัวเองนะคะ เป็นคนที่เครียดนะ ชาวราศีพิจิกนะ แม้ว่าคุณจะอยู่ในสายธรรมะ ถือศีลปฏิบัติธรรมก็จริง แต่คุณก็เป็นคนที่เครียด วางไม่ได้ก็มีในบางครา นะคะ ชาวราศีพิจิกนะ มีทั้ง10ดาบ มีทั้ง5ไม้เท้า เป็นคนที่ย้อนแย้ง นะคะ บางครั้ง คิดได้ บางครั้งคิดไม่ได้ ขัดแย้งกันในตัวเอง ย้อนแย้งกันในตัวเองนะคะ ทั้งฝ่ายดำฝ่ายขาวต่อสู้กันในสมองคุณไปมานะคะ ชาวราศีพิจิกคุณอาจจะมีสภาวะแบบนี้ งั้นคุณจะต้องเดินหน้าฝึกตลอดนะ ศีลสมาธิปัญญาจะเกิดนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ความรู้สึกของคุณนะในช่วงเดือนพฤษภานะ เรามาดูชาวราศีพิจิกนะคะ ในเรื่องของงานกันบ้างนะคะ คนอยู่ในสายงานอะไร คนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับงานของกินของใช้ของสวยงามของมีคม นะคะ เวทีไฟแสงสี เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ นะคะ อะไรอะที่เป็นอะไรที่เป็นลักษณะอุปกรณ์ดิจิตอลต่างๆอะนะคะ อุปกรณ์ดิจิตอล อุปกรณ์ทันสมัยนะ คนที่ค้าขายนะ โทรศัพท์มือถือนะคะ เวทีแสดงคอนเสิร์ตนะคะ งานไฟฟ้า งานอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ หรือคนที่อยู่ในสายงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานร้านอาหาร นะ งานออนไลน์ ค้าขายเครื่องสำอาง ขายของใช้ของกินของสวยงามดี นะคะ แม้ว่าจะมีคู่แข่งอะไรเยอะแยะมากมายในท้องตลาด นะ มีคู่แข่งเยอะมาก แต่คุณก็จะเป็นคนที่ลูกค้ารัก ลูกค้าเลือก นะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ จะมีคนที่รักคุณนะ ลูกค้าส่วนใหญ่จะรักคุณ จะเลือกใช้ บริการกับคุณ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของคุณนั่นเอง นะคะ ชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิก งานคุณจะมีเข้ามาเยอะมากในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ คุณอาจจะแบ่งร่างกายแบ่ง part ไม่ถูกนะ คุณจะเกิดความเครียดอย่างแน่นอนในเรื่องของงาน นะคะ 1 คุณอาจจะเคลียร์งานไม่ทัน คุณอาจจะมีงานที่จะต้องวิ่งในวันหนึ่งเยอะแยะมากมาย แบ่งร่างไม่ทัน แบ่ง part ไม่ทัน งานเข้ามาชุกมากในช่วง เดือนพฤษภาคมนี้ รวมถึงมีโอกาสที่จะมีเงินทอง channel ใหม่ๆ ช่องทางในการทำมาหากินเยอะมาก นะคะ ชาวราศีพิจิกนะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าจะมีแต่งานที่แบบว่าเห็นกันแบบอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนี้มีงานออนไลน์ มีงานที่แบบเงินอยู่ในอากาศ เราสามารถไปคว้าเงินนั้นได้เยอะแยะมากมาย เพียงแต่ว่าคุณจะมีเวลาหรือเปล่าเท่านั้นเอง นะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ชาวราศีพิจิกคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังมากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนพฤษภานะคะ มีคนรู้จักคุณมากยิ่งขึ้น คุณจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นคนของประชาชนน่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ จะมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นคนของประชาชน เป็นที่รู้จัก นะ เป็นที่รักใคร่ นะคะ มาดูในเรื่องของการเงิน ชาวราศีพิจิกนะคะ มีโอกาสได้เงินได้ทอง ได้โชคได้ลาภ จากคู่ครองคนรักให้โชค นะ มีโชคลาภจากเลขบ้านให้โชค อายุแฟนให้โชคนะคะ เลขบ้านอายุแฟน คู่ครองคนรักให้โชคให้ลาภคุณ นะคะ มีโอกาสหยิบจับเงินก้อนใหญ่ได้จากคู่ครองคนรัก นะคะ ความรักบ้าง คนโสด ถึงแม้ว่าคุณจะแบบว่าไม่รู้สึกอะไรไม่ชอบหรือเอาจิตใจไปอยู่ในเรื่องของงาน นะคะ หรือตัวตนของคุณมีความย้อนแย้งกันในตัวเองแบบปากก็บอกว่าไม่ชอบอะไม่อะไรแต่จิตใจคุณก็แบบก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยมีคนเข้ามาชอบอะไรฉันก็ดีใจนะคะจะมีคนเข้ามาชอบคุณนะชาวราศีพิจิกจะมีคนเข้ามาชอบคุณจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือก นะ มีคนที่เข้ามาชอบคุณคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายเลือกเขาว่าคุณจะเลือกเขาหรือเปล่านะคะแต่เขาอาจจะแสดงออกให้คุณเห็นอย่างจริงจังเลยว่าเขาชอบคุณอย่างจริงๆถึงแม้ว่ามันจะมีคนมาชอบคุณหลายคน นะคะแต่คุณก็จะเป็นลักษณะย้อนแย้งในความรู้สึก ของตัวเองนะคะชาวราศีพิจิกนะส่วนชาวราศีพิจิกคนที่มีแฟนแล้วคบกันมานานแล้วคนนี้คือคู่แท้ของคุณ มีโอกาสแต่งงานได้ในช่วงเดือนพฤษภานี้ นะคะมีโอกาสแต่งงานมีโอกาสไปฮันนีมูน นะคะหรือบางคนคู่รักบางคนมีโอกาสที่จะทำธุรกิจร่วมกัน นะทำธุรกิจทำงานร่วมกันเปิดร้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยร่วมกันได้บางคนเปิดร้านอาหารบางคนค้าขายออนไลน์บางคนเริ่มต้นธุรกิจใหม่ร่วมกันกับแฟนกับสามีกับภรรยาอย่างเงี้ย นะคะ ชาวราศีพิจิกนะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในเรื่องของการเริ่มต้นครอบครัวการเริ่มต้นธุรกิจร่วมกันกับคู่ครองคนรักนั่นเอง นะคะไม่ว่าคุณจะทำร้านอาหารไม่ว่าคุณจะทำค้าขายออนไลน์อะไรก็แล้วแต่นะคะสามารถทำได้ดี นะชาวราศี พิจิกนะคะ สิ่งที่ต้องระวังชาวราศีพิจิกคุณจะเจอในเรื่องของ เรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะเพราะว่ามี Tower นะคะเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นอาจจะมาในรูปแบบโชคลาภก็ได้ทุกขลาภได้ นะคะหรือว่าเสียเงินก่อนแล้วได้ลาภได้ลาภก่อนแล้วเสียเงินอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีรายจ่ายเข้ามาแบบปุบปับไม่คาดฝันแบบปุบปับฉับพลัน นะคะเกิดเรื่องแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้นะคะรวมถึงขับรถขับราอุบัติเหตุ ต้องระวังด้วยนะคะก็ต้องไปแก้เคล็ดกันนะไปถวายโลงศพ นะคะหรือว่าไปบริจาคโลหิตนะหรือ ไปบริจาคทำบุญให้กับโรงพยาบาลสงฆ์มูลนิธิโรงพยาบาลสงฆ์นะคะช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆนะคะ บริจาคตามมูลนิธิต่างๆก็จะเป็นการช่วยแก้เคล็ดได้นะคะก็ขอให้ชาวราศีพิจิกมีเรื่องราวดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ